ต้องไปรับขนมนะเพื่อนๆนะก็ได้ข้อมูลว่าอยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง นะครับร้านคามาคุระนะครับผมอ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังขึ้นนะจากบริเวณชั้นจอดรถนะครับผม เอ่อชั้น บี หนึ่ง เราจะไปยังไงนะ ไปไปถามมาแล้วเพื่อนๆคือ เดินผิดทางนะคือมันไม่ได้อยู่ในตึกนี้นะครับมันต้องออกไปนอกตึกนี้ก่อนนะงงงทางเหมือนกันเพื่อนๆอ่ะเขาบอกว่าอยู่ที่พาเลทนะครับเดี๋ยวโยต้องออกจากตึกนี้ก่อนเขาบอกว่าให้โยออกมาจากตึกนี้นะแล้วก็เดินตรงไปครับเลี้ยวขวาเสร็จเลี้ยวซ้ายอ่ะประมาณนี้นะ ยังหาไม่เจอนะเพื่อนนะผมสอบถามได้ไหมครับร้านคามาคุระอยู่ไหนเอ่ย
อ่าโมจิใช่ไหมลูกค้า
ใช่ใช่ครับโมจิ
เดี๋ยวลูกค้าเลี้ยวขวาตรง After You ตรงนี้ครับลูกค้าตรงไปร้านที่อยู่ซ้ายมือครับ
อ๋อ After You นี้ตรงไปแล้วอยู่ซ้ายมือขอบคุณมากนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ถามที่ customer service แล้วนะเขาก็ให้โยเดินไปทาง After You นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามมานะก็รู้เลยนะว่าเรามารับโมจินะครับแต่ว่ามีคนที่มาจองแบบนี้เยอะมากจริง อย่าบอกนะ เจอแล้วเพื่อนๆคามากุระนะโอ้ยคิวมันอย่างยาวอ่ะ แล้วเราต้องไปต่อคิวตรงไหนแล้ววะเนี่ย นี่เพื่อนคามากุระ คิวโคตรยาวคือเรามารับของ นี่คือเรามารับของ โอ้โห นี่คือคิวรับของ จริงเหรอวะ มันยาวขนาดนี้ แล้วนี่รับของเหรอเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห นี่คือคิวนะเพื่อน นี่คือคิวนะโคตรยาวอ่ะ อ๋อนี่ครับเขามีจุด pick up ด้วยนะเพื่อนนะ ตรงนี้นะเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเรามารับของเราต้องต่อคิวไหมหรือว่าไม่ต้องต่อคิวนะครับ
สองรายการนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะ ใช่
ขออนุญาตมารับของตอนหกโมงนะครับ
คุณอะไรคะ
โสระยาครับ
รอสักครู่นะคะ
จ้า
เขาเข้าเข้าแคชเชียร์ถูกต้องชื่อถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะ
ได้จ้ะตอนนี้หมดสี่กล่องใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเป็นกล่องไม้กับห่อผ้านะคะ
อ๋อ อ๋อได้จ้ะ
รอสักครู่นะคะ
ได้จ้า ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้นายโยก็มาที่จุดรับของแล้วนะครับคือตอนแรกเราก็จะไปต่อคิวนะเราก็ดีนะเราถามเขาก่อนนะว่าอันนี้คือเขามารอรับของหรือว่ามาต่อคิวออเดอร์นะพอดีเขาบอกว่าถ้ามารับของเนี่ยก็สามารถมาถามได้เลยนะโยก็เลยมาถามทางพนักงานเขานะครับโอเคครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณสองถุงนะคะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเราได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งหมดนะ สี่กล่องนะครับเขาก็แยกเป็นสองถุงให้เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผม